หลาย ขอทีมงาน แอ๊ดเทวดาจงโชคดี 3 2 1 ไป ไปลูกไป อย่าหยุด ไป เรื่องเหลือเกิน การเดินทางถือว่าเยี่ยมมาก เนียนมากๆ หนึ่งในอึ่งไข่ที่ร่วมกับพี่กับน้อง
30 70 ครับ
โจไปเลยลูก โจไป โจไป
ปิดเรียบร้อย หัวไฟยังบ่ยำบ่เปิด
แล้วลูกดึงไป ดึงไป
100 วิเป็นที่พึ่ง
ลากไปเรื่อยๆ เนียน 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 ขึ้นมานี่เนียนนี่ดี
อึ่งอ่าง อึ่งอ่าง
เรียบร้อย
หัวไฟเปิดเรียบร้อย
ไปหยังเลย แซมบัง แซมบัง
<laughs>